ก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผม ครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตลูกนกเจ้ามังกรทองให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เนาะครับเนาะ ทาง Facebook ก็ติงลี่หล่อเท่จังหรือว่าสิเป็นเบอร์โทรศัพท์ครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก เก้า นะครับเนาะ ชุดนี้กำลังใหญ่ขึ้นมาแล้วครับสองเดือนกว่าๆนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเลยเด้อครับเด้อ ราคาแบ่งปันครับพี่น้อง นี่ครับกำลังพวมงามครับพี่น้อง นี่ก็มีอยู่สองสามคู่นี่แหละครับบ่หลายครับพี่น้องเพราะว่ามังกรทองเอาเข้าผสมไว้ครับผมบ่ได้ต่อช่วงนี้ครับพอดี เอฟ ซี เพิ่นบอกให้ผสมไว้ให้แหน่ครับเพิ่นว่า ตอนนี้มันใหญ่เด้อครับเด้อผู้ใดสั่งจองไว้ก็ทักมาเด้อเด้อครับ